กราบเรียนพี่น้อง ประชาชน ชาวอำเภอเมืองกาญจนบุรีทุกท่านครับ ตำรวจภูธร จังหวัดกาญจนบุรี มีความห่วงใยพี่น้องประชาชนชาวอำเภอเมืองกาญจนบุรี และพี่น้องประชาชนจังหวัดกาญจนบุรีทุกท่านครับ เป็นที่ทราบกันนะครับว่า ในปัจจุบันนี้สถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ได้แพร่กระจายไปทุกหย่อมย่านะครับ ทั้งจังหวัดกาญจนบุรีของเราเอง ก็มีผู้ติดเชื้อ โควิด สิบเก้า อยู่เป็นจำนวนหนึ่งเพื่อป้องกันไม่ให้เชื้อโควิด สิบเก้า แพร่กระจายไปมากกว่านี้นะครับเพื่อความเรียบร้อยนะครับและไม่ให้ประชาชน ทุกๆท่านนั้น จะต้องติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ ตำรวจภูธร จังหวัดกาญจนบุรี และสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรี ขอประชาสัมพันธ์ พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับให้สวมหน้ากากอนามัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ นอกจากนี้นะครับ ให้พี่น้องประชาชนเว้นระยะห่าง ทางสังคมนะครับ Social Distancing นะครับและให้ล้างมือนะครับล้างมือให้บ่อยครั้งนะครับ และนอกจากนี้นะครับ มีคำสั่งนะครับมีคำสั่ง ของคณะกรรมการโรคติดต่อ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ให้พี่น้องประชาชนนั้น เมื่อไปตลาดนะครับตลาดสดหรือตลาดน้ำนะครับให้สวมหน้ากากอนามัย ทุกครั้งนะครับให้สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้ง หากพี่น้องประชาชนนั้น ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งโดยที่ไม่มีเหตุอันควรนั้น อาจจะมีโทษปรับนะครับจะมีโทษปรับไม่เกิน สองหมื่น บาทนะครับ ซึ่งในในหลายๆจังหวัดนั้นได้มีการจับกุมและปรับ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตำรวจภูธร จังหวัดกาญจนบุรีและสถานีภูธรเมืองกาญจนบุรี มีความเป็นห่วงพี่น้องประชาชนอย่างจริงใจนะครับอย่างจริงใจ ไม่ต้องการให้พี่น้องประชาชนนั้น ถูกปรับหรือไม่ต้องการให้พี่น้องประชาชนนั้น ติดเชื้อโรคโควิด สิบเก้า นะครับ จึงขอ ความร่วมมือนะครับ พี่น้องประชาชนทุกๆท่านนะครับ ให้สวมหน้ากากอนามัยนะครับให้สวมหน้ากากอนามัย ทุกครั้งนะครับให้ทุกครั้ง เมื่อออกจากบ้านนะครับให้สวมทันทีนะครับเมื่อออกจากบ้านให้สวมทันที และให้ล้างมือทุกครั้งนะครับ ตำรวจภูธร จังหวัดกาญจนบุรี และสถานีตำรวจภูธรเมืองกาญจนบุรี มีความห่วงใยพี่น้อง ประชาชนทุกๆท่าน อย่างจริงใจครับ
เกียรติวินัยกล้าหาญมั่นคง ต้านศัตรู พิทักษ์สันติราษฎร์มัน ถึงตัวจะตายก็ช่างมันไม่เคยคำนึงถึงชีวัน เข้าประจันเราร้ายเพื่อประชา เกียรติตำรวจของไทยเกียรติวินัยกล้าหาญมั่นคง